สบายดีป่าลุงกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดี เอฟ ซี บ่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ แหน่บ่เพ่งไปใช้เนาะนี่
ไปตัดหญ้า
ไปตัดหญ้าโอ้ถ่าได้ ไปนี่แป๊บเดียว
เออถ่าอยู่สิเอาใบลงไปพ้นถ่า
อ๋อเพิ่นสิเอาใบตัดไปพ่นเนาะเพราะว่า ใบตัดมันบ่เข้าแล้วเนาะ ตัดหยังก็บ่เข้าเลย <laughs> ตัดหญ้ายังบ่ขาดเลย บ่ตาสิเอา ไม้สาวต่อยขี้ซี่ไปให้ พ่อของน้องมอสเนาะลุงหักเนาะไปให้พ่อของน้องมอส บ่ฮู้ว่าน้องมอสสิอยู่หน้าหรือบ่เนาะมื้อนี้ สิชวนน้องดำน้อยไปไปนำเนาะน้องดำน้อยก็ยังจักไปใส่ <laughs> เขาไปขายเฮือน
เขาไปขายเฮือน
เออเพิ่นเตรียมสิเอาเครื่องตัดหญ้าออกมา พอสิให้ ดำน้อยไปเป็นตากล้องให้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นตาได้หรือบ่ <laughs> เนี่ยเพิ่นเขาไปขายเฮือนเนาะ ไม้สาว บ่าวตาได้มาแต่ตัวสันเนาะตัวยาวน้องมีดบ่อยู่มื้อนี้เนาะก็เลยได้แต่ตัวสัน พอน้องมีดไปไปเวียกกับแม่ตาเนาะ บ่าวตาก็เลยได้ไปคนเดียวเนาะมื้อนี้ ก็เลยได้แต่ตัวสันมาตัวยาวมื้อหน้าเนาะเพิ่น เพราะว่าสิเอาไปให้ทั้งตัวสันและตัวยาวเนาะเพราะเพิ่น เถื่อน้องเยี่ยมอยากไปหาก็พอได้เอาไปได้นะ นี่ น้องเยี่ยมน้องเยี่ยมอยากไปหาก็พอเอาไปได้เนาะ
เดี๋ยวไปเอาเกิบก่อนเด้อ
โอเคโอเค เนี่ย เพิ่นไปเอาเกิบกันมา เพราะว่า <coughs> ตัวสันก็ดีอย่างบ่ดีอย่างดีคือเฮาเฮาได้ต่อยตัวสันเนาะผู้น้อยเอาไปก็ได้ แต่ว่าตัวยาวก็ ดีอย่างบ่ดีอย่างคือกันเนาะดีอย่างก็คือเฮาได้ต่อยสูงแต่ว่า เด็กน้อยเอาไปยากเนาะ นี่ สิแบกไปเบิดนั่นเลยบ่
บ่ได้เลยมันไกล
โอ้ แม่นแล้วเพราะว่ามันจังพ้นสบายเนาะ นี่แข่งตัดหญ้ากัน เอ้ เพิ่นเตรียมยาใบมันไปพ้นหาเนาะ โอ้น้องมินนี่คือดูใช่ป่ะ เป็นสาวแล้วดูแล้วบาดนี่
โอ้ยจะลงไปยังผู้เฒ่าดำ
พ่อเฒ่าดำเลย
สบายดีป่ะลุง
เขาเจ้าเอิ้นพ่อเฒ่าดำ <laughs> ฮะไม่สาวตอนที่เจ้าสิแบกได้อีบ่
ป่ายัง โอ้ยลากเอา
ลากเอาบ่มันสิบ่หมุนติ
บ่หมุนเลย
บ่หมุนบ่ โอ้ไปโหลดบ่ปะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าน้องมอสเด้อปะลุง
จับน้ำกันเด้
เออได้ได้ได้มาฮอดแล้วปะลุงนี่นะ เด้ไม่สาว น้อง น้องดำน้องดำ บ่ไหวแบกลากกันเลยนะ <laughs> ลากกันเลย
บักหนึ่งดง
พอไปพ่อน้ำหวยเนาะ
พอน้ำหวยก็บักกลบน้ำหวยกะ
เออ ไปถือถือมาเลยมียังแน่นะฮัน
นี่ดีโดกับนม
อืม มีมียังแน่น้องดำ
ดีโดกับนม
ดีโดกับนม
อืม
เออปะขึ้นไปทางเทียงกันนะ อืม อ่า
นั่งแกะนม
เออ <laughs> มาบ่มีหมู่มานำ เอาน้องดำมานำ อ่ะ สบายดีป่ะลุงดูน้องแหละ
สบายดีปะลุงอ่ะสบายดีปะลุง สบายดีปะลุงอ่ะสบายดีพี่น้อง
แน่
สบายดีปะลุงลูกอ่ะ ตาแล้ว ปะลุง
สบายดีปะลุง
แน่มาทางกันกินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
อันนี้
โดยโดย
อ่า
อันนี้
อ่
ได้
อันนี้
าเถอะ
แกะบังดูมียังแน่แกะบังดูมียังแน่
อ้ายได้นุ่มได้นำมาให้
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อสำคัญ
แน่ แน่
ดีโดกับนม
เออแมน
ดีโดกันเนาะ
ดีโดกับนมมึงเลยนะ
โดย
เฮ็ดได้ปลาตอดปลาหลี
ฮะโอ้เมื่อคืนนี่ไปเยื้องก็ป้ากำลังสิลงตอนห้อยเอาไม้ตีเอาเมื่อคืน <laughs> ป้าหาหกโตเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าหา
ไปเยี่ยมกบ
ปลาดุกน่ะเป็นแผ่นหนึ่งเอาบ่ได้มันมันขึ้น
โต แม่
ไปเยี่ยมกบ
เออ
ก็เลยบ่ได้บ่
เมื่อคืนนี่ของใหญ่เติบพุทธิญาติบุลงเมื่อคืน
กบบ่
ทั้งกบทั้งหอยทั้งปลาทั้งนกเมื่อคืน <laughs> เอาทุกอย่าง
หนูจักตัว
เอาเอาทุกอย่าง
ฮะ
หนูจักตัว
มา
ได้นกสองตัวเมื่อคืนนกเขา
แล้วจะอยู่ใช่น่ะ
ฮะ
อยู่ใช่
เอาเราเอาเราเราเอาไอ้สาวมาใหายเด่นไม่สาวกี่ที่
ตั้งเอาอันนี้มาให้เลยเลยเอาไม้สาวมาให้ ให้สาวเอาตอกิซี่มาให้ เอาเอาสื่อเอาสื่ออันน่ะ สื่อลาวกินหน่อยดำสองสี่ห้าดำพอดีหกป๋องน้องดำป๋องหนึ่ง
เอาไหมน้องดำ
<laughs> น้องดำหัวหยาม
เอาไหมน้องดำเอาไหม
<laughs> เออ
เอา
ไปน้องดำ
เอาไหมน้องดำ เออ เออน้องมอสบ่ได้เมื่อโนนสูงบ่มื้อนี้
บ่
เออบ่ได้เมื่อ
เมื่อละมื้อเช้านี่
เมื่อของเช้านี่บ่ได้ของไว้ฝากบ่ของเช้านี่
กบ
ได้กบ
เอาอัน
ได้กบ
อ่านั่น
เอาเอาเอามีเราได้ปะคอ
อ๋อ
แบบว่าอันพระเจ้าล็อกดาวน์นะเนี่ย
อ๋อได้ให้น้องมอสไปเอาบ่
เรามาเถียง
อ๋อ
น้องมาเราไปส่ง
อืมให้น้องมอสเอาไปส่ง
โดย
น้องดำคือดวงดีแท้
อืม น้องมอสเอาแม่นี่
น้องดำนี่วะ
ดิโดนี่
อ๋อ
อย่ามันเศร้าเย็นเด้บ่เอาแบบแข็งมาแบบแข็งยันน้องมี่เป็นหวัด <laughs> เออ
หน้าบ่นี่นะ
แม่นพอดีเป็นน้ำแต่ว่าเย็นๆเลย
โอ้แซ่บแซ่บ
แม่นแบบแข็งนะมัน
เย็นๆพอดี
มันกินยาก
สบายดีพี่น้องมากินข้าวที่ข้าวเช้าแล้ว
นะ <laughs>
น้องมีเห็นยังนะ
น้องมี่กินดิโดอ้าวอยากบีบใส่จอก
โอ้โตมักใส่จอก
เลยจะจบ
บ่มันกินยากเหรอมันกินยากเหรอเดี๋ยว
อืม เออ
ห่อนขนาด
ฮ้อน
อืม
มันเอา
เด่นนี่อันน้องดำแจกให้ดูแจกให้แต่ละคนเด่นนี่ดีเด้อ เออ
เอาไหม่น้องดำกะน้องดำก็กินด้วยกัน
เออน้องดำก็เอาเออ
น้องดำก็ป้องหนึ่ง อ๋อ
แม่น
น้องดำกินอะไรแม่น้องดำ
อ๋อ
เออเด้
อ้าวให้ทีละคนอ้าว
เออขอบใจละลาย
เออให้ทีละคน น้องดำก็เอาโลดไปให้อัน น้องไผ่อะนะ <laughs> ให้น้องเยี่ยมแต่นะโอ้สิเอาไปให้เองวะ
โอ
เอาให้เอ้งเลย
ป้า <laughs> น้องไผ่ก็ไป
อุ้ยที่เหลือของน้องดำบาดเนี่ยพอดีเลย
แม
น้องดำกิน่อะไรแม่
น
เออของน้องดำพอดีเลยเออ
แม่น
แข็งเอ้าเจอตัวแข็ง
แข็งเจอ
โอ้ ดี
<laughs> ผู้ชายเจอตัวแข็งโอ้
น้องดำโชคดีขนาดเจอตัวแข็ง
แม่นน้องดำโชคดีเลยตัวแข็ง ผู้มักก็มักแล้วตัวแข็งหึซักบ่ได้หวานจะเสียได้ได้กินหวานเลย
เปลี่ยนที่น้องดำเปลี่ยนกับไฟบ่
<laughs> ซักเปลี่ยนบ่
หนักบ่
เออ
มันแข็ง
อันน่ะเอาไว้ให้น้องมี่แต่น่ะนมเน็กตาซอยเพิ่นกินคุมื้อนะแต่น่ะ
มื้อละสี่หักหักหักหัวเพิ่นบ่ได้กินนมเด้อ
มื้อ มื้อละสี่ห้าป๋องบ่
แม่
โอ
ออกนมเอาเพิ่นออกนมมันเพราะว่าแต่ซักยาอันนะเพิ่น
้ อ๋อ อ๋อได้ๆ
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนก็เลยเอาออกนม
เลยออกนม
เลย
อ๋อแม่นแหละ แม่นก็เลยให้กินเล็กตาซอยแทนเนาะ เลย แหน่
ทั้งนั้นนะทั้งบ้านนั้นนะดูอาจารย์เขาเจ้าบ่ได้คอยเที่ยวบ่ช่วง
แม่นเขาเจ้าบ่ค่อยให้เที่ยวนะ
เขาล็อกล็อกดาวน์บ่แล้ว
แม่นล็อกดาวน์และหน้าปังก็ล็อกดาวน์
แม่นี่จะได้น้ำโมงนี่แหละนี่ก็จะสิเขตนี่ก็สิบ่ได้
แม่นร้านก็ ถ้าเมื่อนี่ก็สิเอาปุ๋ยไปส่งให้ลุงพ่อมินนี่ก็สิไปส่งในหม้องเขาเจ้ายามหั้นแหละให้ลุงมินนี่มาเอาบ่
โอ้
<laughs> บ่ผ่านเด้บ่อนยาม
เออ
เออ
ไปส่งฮอดแต่หันนี่
อืม
เอาปุ๋ยไปส่งเป็นสองสอบ
ยังเดี๋ยวไปส่งให้เดี๋ยวนะพ่อ
เออ
ใครเนี่ยแต่ไปฉีดยาเมื่อน่ะ
บ่
ไปไปฉีดยากับผู้ที่ขี่รถไปเขาเจ้าจอดรถเซลๆอยู่
เออ
ขึ้นตะแคงเฮือนเฮือนหมอแหละ
เออ
เขาเจ้าเห็ดปีช้างอันนี้เลยเวเข้าไป
เออ
หาบริถามว่าบริถามปู่ว่า เขาเจ้าเห็นยังในบ้านนะเขาหลายๆ
เออ
พอดีก็ฉีดยาแล้วก็มามาพอดีฮอดตอนแรกเพราะว่า
เออเอาไว้
น้องไอ้ฟังเขาเจ้าติดโรคโควิดไปบ่ได้
เออเขาเจ้าล็อกดาวน์เลย
อ๋อ
อื
แล้วก็พอดีไปฉีดยามื้อน่ะพอดี
ม โอ้พอดีไปฉีดยามื้อนั้นพอดีเลย
อ่าพอดีโลกหมูมีขู่มีคนเลยนะมันน้ำถุงน้ำทาง
อ๋อ
เนี่ยไปก็น้องมีอีกคน
อ๋อไปกับน้องมี่
ก็มีคน โดย
<coughs> ปิดมื้อวานนี่บ่ โอ้
ปิดหัว
แม่นรู้มือมือซื่นเนี่ยเขาก่อนนั้น
อ๋อ น้องไผบ่ได้ไปอันนั้นบ่มื้อนี้บ่ได้ไปขุดหัวสิดินบ่
อืม
อ๋ออ๋อ
เบิดแล้ว
เบิดเลย อ๋อ
คนหูคนลายกระโดด
ร้านพ่อตาไปมื้อนั้นได้สิบห้าโล
อือหือ
ไปทางไหน
<laughs> คนอื่นไปนำได้พุ่นละโลสองโล
จักมือ
ฮะ
จักมือ
จักเด้เจ้ามื้อหนึ่งหรือสองเลยสอบไปเธอได้ว่าเมื่อวานว่าได้สิบห้าโลไปไปผู้เดียวเลย
ก็ถือเหมาะมาเลยอะ
แบบ ไปนำกันแต่ว่าเป็นคนบ่มักปากเลยเฮ็ดอาคุดเอาผู้เดียวเลย
โอ้ มันเป็นไปไงแบบบุปากเลย
แม่นได้สิบห้าโลเพิ่นว่าเมื่อวานนี่ปาดไปเอาจังไดวะ
โอ้ยบุญยากแล้ว
เออโลหนึ่งยังหายากเลยอันนั้นคนดูได้นั่นพอดีวัยรุ่นเนาะพอดีอยากได้อยากกินเฮ้ย
เออ
สิบห้าโล
แม่นไม้สาวก็ได้มาแต่แบบเป็นๆไม้ตายบ่มี
เขาไม่ตายนะมันสิเบานะ
แม่นไม้ตายสิเบา
โอ้ยอันนี้มันแล้วแล้วมันก็เบา
แม่น
มันบ้านตาย
แม่นให้ลุงเกี้ยนอีกถ้าว่าอยากได้สันเขาก่อนเกี้ยนทางกกมันเขาพอไม้ไม้ในเฮือนเด้ออันนี้
โอ้ เอาแบบยาวเลยแบบพอดีเลย
แม่นแม่น
ที่สูง
แม่นเดี๋ยวร้านจะเอามาให้อีกแบบยาวแต่ว่ามันนี่มาผู้เดียวน้องมิดบ่ได้มานำมื้อนี้
อันเอาเอา
น้องเห็ดไปใช้จ้ะ
อันนั้นเอาลำซีอันอ่อนมาว่านะ
อ๋อ
ว่าลำ
ได้ได้น้องมิดออกปักซองมื้อนี้ไปกับแม่ บ่นัดเขาเพิ่นว่า เลยไปกับแม่
น้องเห็นมีโบนัส
เออน้องมิดมีโบนัส ก็แม่ตาไปส่งของให้ผู้ไป อันนั้นกักโตนำ ป้าไปกักโต
ไปกักตัวบ่
แม่นอยู่นากะลา มาจากกรุงเทพแล้วป้าป้าเอื้อยของแม่ตาอันเด้ป้าติ๋มน่ะรู้จักอยู่บ่ ป้าติ๋มน้องบะคอน
โอ้โห
โอ้แปลว่าเขาเจ้าอัน กักตัวอันนี้แหละ
อ่าอ่าแม่น
มันทันผ่านฮอดมื้อเนาะ
อืมแม่นยังวันฮอดมื้อก็เลยยังบ่ทันได้มา
แต่ตัวนี้ที่มันยาวนาน
เออ
น้อยปังนี่แบบว่า
มากมา
ใกล้มาแบบ
แฮงมาใกล้เนาะนี่
โอ้เจ้าไปไสก็บ่อยากคอยไปแล้ว
ไปใช้กะย่าน
ว่าจนประตูหัวจนปิดเด้
เออ
จนว่าคนผ่านแล้วประตูหัวเด้
อืม
ความขึ้นอยู่ซื่ออยู่หูจักยานข่อยซื่อ
เออ บ่จักย่านเลย
ซื่อ
เออ
เอาเถอะ
มา
มันน้ำในกว่ากระตักไว้เขาได้ซึ่ง
เออ
คนมาเธอเขามาหาหน่อหมอหน่อไม้คนบ้านอื่นมาแล้วเถอะได้น้ำก็ตักไว้เขาอยู่ลุม
เออ
ใส่กระติกไว้อยู่ลุม
อืมมาของได้นะกับน้องดำเออไปติดน้ำหวยบักลายนะน้องดำ <laughs> แลดเลยทั่ว
ศพคุ้มเลย
ศพคุง
และ
นะฮะนะ
มอนนี้สูโต๊ะ
โอ้
เป็นเมื่อคืนมาได้เต็ม
แม่น แม่นเต้นดงดงดงก็น้องดำของได้นะ
ปลากิซี่บ้านนี่
<laughs> ได้หลายบ่
ได้กิซี่หกโล
โอ้
ได้ได้นอนน้ำลายอยู่
อันลูกอันหลดลงไปปัด ปฏิหลด
เออ
น้าหวยว่านน่ะ
เออ
จนถ่วมหลดมันดับบาดเนี่ย
เออ
ใครจะโดนบ่ตาย
เออ
โย่ขึ้นหัวไปติดจนเมื่อยนะ
อืม
ยานเพื่อนนะ
อันไปแม่สาวมีแม่สาวอยู่บ่เมื่อวานนี่
บ่
บ่มีเลยปลาสุดเมื่อยสุดเมื่อยเพื่อลงต้นหนึ่งได้
ละเลยนี่
ปีนั้นอย่างเดียว
แม่น
มันก็ไปมือหนึ่งกับมือสำนึง
แม่น
หากิซี่โจ
เมื่อยได้
ง้อมโดนนะ
ร้านก็เคยปีนคือกันแต่กี้เมื่อยเพื่อลงได้กกหนึ่งเนาะ
เอาสาวต้องต่อย
เพิ่ แม่นถ้าพ้นตกนี่มื่นนี่ขึ้นยาก
มันก็คนไปทำการวันได้ได้ผู้สองโล
เออ
คอยไปคืนอย่างเดียวแล้วใครไปหาแล้วบริสุทธิ์บุแดง
อืม โอ้
บุแดงกับบริสุทธิ์
มีไม้สาวแล้วหาเสียมใส่จับดีแล้วถังเอาหวานสบาย
เล็กนะเขาถูกแป้นี่
เออเออเออ
เล็กถูกแป้มันอย่างมันอ่อนเสียมน่ะ
แม่น เสียมอ่อนบ่ เกี่ยวหั่นเด้ เกี่ยวก็ได้เกี่ยวตัวมันหักนะตีมันไปเปๆเอา
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
นะมาเฮาในกบาต้าที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าในเด้อสบายดีบ๊ายบาย